รถเข้าใหม่รอการเก็บงานรอการปรับสภาพกับตัว Nissan Navara Black Edition สองจุดห้า อี เป็นตัว King Cab ปี สองพันยี่สิบสอง แต่ข้ามจดทะเบียนปี สองพันยี่สิบสี่ พร้อมลาย Black Edition นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดสาม ค่ะ ใครที่มองหานะคะ สองจุดสาม นะคะ มาเพิ่มอีกแล้ว สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดตามรายละเอียดได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์รถกระบะมือสองคัดเกรดก่อนอื่นเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถกระบะสวยๆที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกๆท่านได้รับชมกันค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะ เดี๋ยวรอการเก็บงานรอการปรับสภาพค่ะ ตัวนี้เป็นตัว Nissan Navara Black Edition สองจุดสาม อี เป็นเกียร์แมนนวลเป็นตัว King Cab ค่ะนะเป็นตัวแคปเปิดได้เนาะปี สองพันยี่สิบสอง ข้ามจดปี สองพันยี่สิบสี่ เลขไมล์ หนึ่งหมื่นสี่พัน โลค่ะ ตัวนี้เป็นตัว สองจุดสาม อี นะคะ การันตีสภาพเดิมอีกเช่นเคยไมล์น้อยมาก เป็นรถใช้งานมือเดียวค่ะนะคะ แล้วก็ตัวนี้ได้ไมล์น้อยด้วย เป็นตัว เอ็น พี สามร้อย ค่ะนะคะ พร้อมลวดลาย นาวาร่านะแบบใหม่นะคะ ใครที่สนใจรถรุ่นนี้นะคะ คันนี้กับตัวนิสสันนะคะ ติดตามรายละเอียดได้เล่มมีให้พร้อมค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ภาษีพรบเรามีการต่อให้ เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาไปรับชมรอบๆคันนะคะ บอกก่อนนะว่าคันนี้เป็นรถเพิ่งเข้าใหม่เนาะ เดี๋ยวรอเก็บงานรอการปรับสภาพคันนี้รู้สึกว่าน่าจะเช็ดนะ แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ล้างนะคะ เดี๋ยวพาดูรอบๆคันนะคะกับตัวโฉมใหม่ตัวนี้นะคะ มาดูด้านหน้าค่ะพี่ๆค่ะ กระจังหน้าสีดำใหญ่ดุดันเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะ พร้อมคำว่านาวาร่านะคะ สีแดงนะคะ อยู่ตรงคิ้วขอบฝากระโปรง และคันนี้ค่ะพิเศษสุดเลยพี่คะ ดูไฟของกระบะคันนี้นะคะ เป็นตัว Quest Eye นะคะ คือเรียกง่ายๆก็เป็นตัวไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบสี่ดวงเลย นี่ดูใกล้ๆอ่าดูแบบว่าไฟหน้าเพิ่มมิติเข้ามา พร้อมไฟ Daytime Running Light ที่วิ่งอยู่ด้านบนนะคะ ตัวนี้นะไฟหน้าก็แบบว่าดูแปลกใหม่ ดูแบบว่าดูมีอะไรอะไรนะคะ เพิ่มไฟหน้าเข้ามาดูสวยแปลกตาเลยทีเดียวเชียวนะคะ แล้วก็ชายด้านหน้าค่ะนะคะ ได้เป็นสีดำนะคะ ก็ตัดกับสีแดง แล้วก็คันนี้นะคะพี่ๆขา ตัวป้ายทะเบียนเดี๋ยวมีการเปลี่ยนนะคะ เลขสวยนะ แต่ว่าจะเปลี่ยนเป็นตัวกรุงเทพนะคะ เป็นป้ายจากนครสวรรค์ เปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพค่ะ มาดูในส่วนของฝากระโปรงกันบ้างนะคะ ฝากระโปรงคันนี้นะ พร้อมลวดลายนาวาร่าแบบใหม่นี่นะคะ คาดนะคะ อยู่ตรง เอ่อ ไม่ได้อยู่ตรงกลางก็เยื้องๆฝั่งด้านซ้ายนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นลวดลายใหม่ สันเหลี่ยมคมค่ะ พี่ขาลวดลายนะ รอยสันเหลี่ยมคมของรุ่นนี้นะคะ นี่ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้ม เดี๋ยวเก็บงานปรับสภาพให้นะคะ พี่ขาไฟเขาดูสวยมากเลยนะ ดูแบบแปลกตานะคะ รุ่นนี้ แล้วก็ติดคิ้วซุ้มล้อให้เรียบร้อยค่ะ และลวดลายนะคะของตัวแม็กลายใหม่ ดูแปลกตานะคะ ดูเข้ากับกระจังหน้ารวมถึงดูเข้ากับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ที่มาพร้อมกันสี่ดวงด้วยกันนะคะ หรือว่าเขาเรียกว่า Crash Eye นะคะ ตัวนี้นะคะ พร้อมไฟ Daytime Running Light นะคะ สภาพสวยมาก เดี๋ยวพามาดูซุ้มล้อสักนิดนึงค่ะ คันนี้นะคะยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ เป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ เลขไมล์ หนึ่งหมื่นสี่พัน โล ลืมบอกไปคันนี้ออกห้างป้ายแดงอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน น่าจะอยู่ประมาณนี้นะคะ ถ้าจำไม่ผิด ตัวนี้ก็ประหยัดไปค่อนข้างเยอะเลยเหลือเพียงแค่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนอยู่ที่ประมาณ แปดพัน ผ่อนเริ่มต้น แปดพัน ค่ะ จัดยอดฟรีดาวน์ได้นะคะ ตัวนี้เป็นตัว เอ็น พี สามร้อย นะคะ อ่ะมาดูด้านข้างค่ะ กระจกมองข้างได้เป็นสีดำเงานะคะ พร้อมคาดด้วยเส้นสีแดง แล้วก็ติดคิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อย ที่เปิดด้านนอกได้เป็นสีดำพร้อมเบ้ากันรอยสีดำด้วย พี่ขาให้ดูด้านข้าง ปกติแล้วถ้าเป็นรุ่นก่อนหน้านี้ ด้านหน้ามันจะคาดออกสีสีส้ม สีแดงส้มๆ แต่มองก็เป็นสีส้ม แต่ตัวนี้คาดเป็นสีแดงเลยนะ ด้านข้างดูเป็นลายเอกลักษณ์ของนาวาร่านะคะ แล้วก็ลวดลายด้านข้างนะคะ นี่ให้ดูตัว สองจุดสาม ค่ะ เครื่อง สองพันสาม นะคะ พร้อมกับตัวรับสัญญาณแบบ shark fin ได้เป็นสีดำมาด้วย นี่นะคะ ก็เป็นตัว สองจุดสาม นะคะ ที่มีการปรับเปลี่ยนนะคะนะคะ แบบใหม่เข้ามานะคะ ดูล้อแม็กนี่ ด้านหน้าเป็นดิสเบรกด้านหลังเป็นดรัมเบรกค่ะพี่ขา ให้ดูลวดลายนะคะ ใครที่สนใจหรือว่าเป็นสาวกของตัวนิสสันอยู่แล้วช่วงล่างแน่นหนึบมากๆเลย คันนี้คือรถเข้าใหม่นะคะพี่ๆขาเท่าที่ดูรอบๆคันนะคะ อาจจะมีแบบวงสักนิดนึง ก็คือจะมีลวดลายมีลายมีรอยนิดนึงที่เราต้องเก็บ แต่ว่าไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมีเล่มทุกคันค่ะ มาดูในส่วนของตัว อ่ารอยต่อต่างๆนะคะ อ่ะนี่ภายใน ให้ดูตัวน็อตฝั่งนี้ ไมล์หนึ่งหมื่นสี่พันโลพี่ขา ก็ถือว่าเป็นน้องๆป้ายแดงอีกหนึ่งคัน เดี๋ยวมาเก็บงานขัดสีสักนิดนึงนะคะ ตัวนี้เป็นรถ เป็นรถบ้านมือเดียวอ่ะเพราะว่าออกมาจากนิสสันที่มาเป็นป้ายแดงเลยน่าจะเป็นรถที่เจ้าของเดิมนะคะไม่สามารถส่งต่อได้แผงประตูได้เป็นสีดำนะคะตรงนี้ก็เดินตะเข็บได้สีขาวพี่ขาอันนี้ก็เป็นหนังเลยนะนะคะมีช่องใส่แก้วน้ำแผ่นยางรองค่ะเบาะได้เป็นเบาะผ้ามานะคะได้เป็นเบาะผ้ามาอ่าเดี๋ยวปรับสักนิดนึงอ่ะอึ๊บ เบาะนะคะฝั่งคนขับนะคะ ปรับประมาณหกระดับส่วนเบาะที่นั่งตรงนี้ปรับได้สี่ระดับนะคะแล้วก็แอร์เป็น duo ค่ะเป็น dual zone นะคะแยกอิสระซ้ายขวาขวาร้อนปรับหนาวซ้ายหนาวปรับร้อนไปเลยนะคอนโซลด้านหน้านี่นะคะให้ดูใครสนใจตัวนี้เป็นเกียร์ manual ค่ะนะคะได้เป็นเกียร์ธรรมดา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน นี่ อ่ะให้ดู แผง ด้านบนนะคะมีไฟนะคะ ด้านหน้าไฟตรงกลาง นี่สนใจทักมาได้เลยให้ดูพวกตัวน็อตรอยต่อต่างๆ ก็ประหยัดไปเกือบครึ่งเลยนะนะคะปี สองพันยี่สิบสอง ลากจดปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะลากจดปี สองพันยี่สิบสี่ อ่ะเดี๋ยวขอดูข้อมูลสักนิดหนึ่งนะคะขอขอให้ดูข้อมูลสักนิดหนึ่ง เนี่ยเป็นนิสสันลำดับที่หนึ่งนะคะตัวนี้อ่ะปี สองพันยี่สิบสอง นะคะแต่ว่าจดทะเบียนนะคะ ปี หกเจ็ด ก็คือ ยี่สิบสี่นะคะปี ยี่สิบสี่ ตัวรถปี ยี่สิบสอง แต่ลากจดปี ยี่สิบสี่นะอ่ะไมล์ หนึ่งหมื่นสี่พัน โลเป็นเกียร์ธรรมดา มาดูกันต่อค่ะนะคันนี้เป็นรถเพิ่งเข้ามาสนใจทักมาไฟเบรกดวงที่สามค่ะนี่ อ่ะแม็กไลเนอร์ด้านหลัง ด้านท้ายค่ะพร้อมเซ็นเซอร์ถอยนะคะแล้วก็มีลวดลายตรงนี้นิดนึงนะคะจากแบบเดิมลายตรงกลางใช่ไหมอันนี้ก็เป็นลายด้านข้างนะคะแล้วตรงนี้ก็เขียนว่า Navara Sport ด้วยที่เปิดด้านหลังเป็นพลาสติกสีดำมีกล้องมองหลังขณะถอยจอดพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะมาให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็กันชนด้านท้ายได้เป็นสีดำเดี๋ยวพาก้มต่ำดูสักนิดนึงค่ะนี่ให้ดูช่วงล่าง สนใจทักมาได้นะคะพี่ๆค่ะศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สามนะคะ พาดูโครงสร้างตัวรถอยากให้มั่นใจในส่วนของตัวรถค่ะพี่ๆค่ะนี่ ตัวน็อตต่างๆดู ให้ดูตัวน็อต อ่ะด้านข้าง ตัวนี้นะคะคือมันจัดยอดเต็มฟรีดาวได้ก็จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ แปดพัน พี่ขาดาวนะจะดาวอยู่ประมาณ สามหมื่น นะ สามหมื่น สี่หมื่น อ่ะดาวมาได้เลยนะคะแต่ว่าถ้าดาวมากกว่านี้ก็จะผ่อนถูกลงนะคะมัน สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ไงนะคะถ้าเป็นตัวตัวแคปตัวนี้นะคะในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยอาจจะ สูงกว่าในส่วนของตัวสี่ประตูหรือว่ารถเก๋งนะคะแต่ว่าที่เพชรยนต์ค่ะนะคะในเรื่องของดอกเบี้ยคือต่ำที่สุดแน่นอนเพราะเราเป็นเต็นท์ใหญ่ขออนุญาตแผนกล้องสักนิดหนึ่งนะคะเรามีรถให้เลือกมากถึงสี่ร้อยห้าสิบคันด้วยกันใครสนใจก็สามารถเข้ามาดูสภาพตัวรถได้เข้ามาทดลองขับได้ในเรื่องของเครดิตพี่ขาอย่างที่หนึ่งแจ้งอย่าเก็บไว้ในใจนะสามารถยกหูโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เนี่ยค่ะ อ่านะด้านข้างดูเท่ดุดันตัวนี้ได้เป็นสีแดงมานะด้านข้างตรงนี้ก็เขียนว่า เอ็น พี สามร้อยนะคะ Do it on all นะคะ ตัวนี้นะใครสนใจก็เอ่อ ทักมาหาได้เลยนะคะ มาดู ด้านข้างฝั่งนี้ เห็นไหมตัวน็อตต่างๆ สภาพรถนะ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เป็นเกียร์แมนนวลอ่ะเดี๋ยวมาสตาร์ทรถดูเลขไมล์กันไหม ได้เป็นเบาะผ้านะคะพี่ๆค่ะ ตัวนี้ได้เป็นเบาะผ้ามา มาดูเลขไมล์กันดีกว่า นะคะ อ่ะก็เป็นปุ่ม push start ด้วยค่ะพี่ๆค่ะ นี่ ไมล์หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบห้ากิโล นะคะอ่ะมันเราไม่ได้ปิดปิดประตูไงเราเปิดประตูไว้เขาก็จะเตือนเนาะนี่ค่ะ อ่ะก็ถ้าใครสนใจก็ทักหาน้ำหนึ่งได้เดี๋ยวขออนุญาตปิดประตูก่อนนะคะเดี๋ยวขออนุญาตปิดประตูสักนิดนึง อ่ะ มาดู นะคะ อ่ะนี่ก็คือกดนิดนึงเนาะ นี่ค่ะ กล้องถอยนะคะพี่ๆขา นะกล้องถอยอ่าเมื่อกี้มันเตือนเบรกมือเราไม่ได้ดึงลงไงนะคะเขาเตือนเนาะนี่ค่ะก็มองมุมมองนะคะเห็นไหมมีคน มีคนผ่านเขาก็จะดังติ๊ดนิดนึงนะคะมีเส้นกะระยะนะคะใครที่สนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะอ่ะ นี่ หน้าจอแบบทัชสกรีนค่ะพี่ๆขาหน้าจอเขาก็แบบว่า กว้างนะนะคะก็อันนี้คือระดับเสียงบลูทูธนะคะอันนี้เป็นเชื่อมต่อบลูทูธเนาะก็มีเลือกได้นะคะอ่า ยู เอส บี นะคะ เอฟ เอ็ม อ่า เปิดเสียงตรงนี้ได้ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะคะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะคะ อ่านี่ก็จะเป็นโทรนะคะ ระดับเสียงต่างๆนะคะ ยู เอส บี เหมือนมันล็อกไว้ตรงนี้มันก็จะมีแบบนี้ให้ให้เรากด อ่าอันนี้จะเป็นสีขาวๆอันนี้ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ อ่าแล้วก็ บลูทูธนะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะก็กดเลือกได้เลย อ่านี่ก็มีแบบ เมนู เนี่ยค่ะ สนใจยังไงก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะในลูกเล่นตรงนี้ตรงนี้นะคะกล้องมองหลังก็ได้เป็นแบบไม่ใช่กล้องมองหลังสิกระจกมองหลังนะคะเป็นแบบออโต้นะคะเป็นอัตโนมัติกระจกมองหลังพี่ๆค่ะไม่ใช่กล้องนะอ่าตรงนี้ก็ที่บังแดดนะรู้สึกว่ากระจกน่าจะมีฝั่งนี้แล้วก็ไฟ อ่าเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะสนใจทักมากว้างค่ะนะถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่กว้างมากๆนะคะคอนโซลด้านหน้าเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างดีกว่าพี่ๆค่ะ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้า อ่ะนี่ค่ะ อันนี้คือน้ำมันนะคะ กันลื่นไถล กระจกมองข้าง พับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้าค่ะพี่ๆคะ ไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากัน นี่กุญแจเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะ กุญแจเขาแบบเดิมไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากมาย นี่ อันนี้คือรถเข้าใหม่นะ เดี๋ยวรอเก็บงานรอการปรับสภาพก่อนนะคะ มาดูห้องเครื่องด้านหน้ากัน ตัวนี้นะ จะบอกว่าที่กั้นไม้ไม้ค้ำเขาจะอยู่ฝั่งด้านซ้าย ไม้ค้ำจะอยู่ฝั่งด้านซ้าย อันนี้ก็คือแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงนะคะ พวกรอยเมคอัพต่างๆ นี่ค่ะ ด้านข้าง แบตเตอรี่ คานด้านหน้า นี่ค่ะ สนใจทักมาหาน้ำหนึ่งได้ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ค่ะ เครดิตดี ฟรีดาวน์นะคะ นี่คือนาวาร่านะ นี่ ตัวน็อต สนใจทักมาหาน้ำหนึ่งได้นะคะ นี่ค่ะ นาวาร่า สองจุดสาม อี ปี สองพันยี่สิบสอง จดทะเบียนการใช้งานปี สองพันยี่สิบสี่ เลขไมล์ หนึ่งหมื่นสี่พัน โลค่ะ พี่ๆขา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน จากออกห้างป้ายแดง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ก็ประหยัดไปเกือบครึ่งเลยนะนะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นปีค่อนข้างใหม่นะ ปี ยี่สิบสอง ก็จริงแต่ว่าใช้งานเนี่ยก็คือปี ยี่สิบสี่ เลยนะ ไมล์ หนึ่งหมื่นสี่พัน โล ใครสนใจคันนี้สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม หรือว่าใครอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่สะดวกเข้ามาดูรถนะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งอาจะถ่ายรูปส่งไปให้ค่ะ พี่แอดไลน์น้ำหนึ่งได้เลยอ่ะเดี๋ยวดูห้องเครื่องอีกสักนิดนึงนะ ให้ดูห้องเครื่องอีกสักนิดนึงนะคะ อันนี้คือเขายังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ เดี๋ยวถ้าเก็บงานแล้วปรับสภาพเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวน้ำหนึ่งนำมารีวิวให้ได้รับชมกันอีกรอบหนึ่งด้วย พี่ขาเนี่ยอ่ะให้ดูอ่ะให้ดูเนี่ยเลยค่ะ นี่นะ สนใจยังไงก็สามารถทักหาน้ำหนึ่งได้ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ค่ะ พวกตัวร้อยเมตรต่างๆ ไฟด้านหน้าไฟเดิมนะคะ แต่เลขเมื่อกี้ไฟท้ายก็ไฟเดิมค่ะ พี่ๆคะนะ เดี๋ยวปรับสภาพแล้วเดี๋ยวมารีวิวให้ละเอียดอีกสักนิดหนึ่งนะคะ นี่ สนใจยังไงก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลย สภาพสวยจริงค่ะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน สองจุดสาม มีคนถามหามาเยอะนะ เพราะปกติจะรีวิว สองจุดห้า ใช่ไหม แล้วก็บอกว่า สองจุดสาม มีเข้ามาแล้วนะคะ ก็เข้ามาค่ะ มันสลับกันค่ะพี่นะคะ บางช่วงก็จะมี สองจุดห้า เข้ามา บางช่วงก็จะมี สองจุดสาม เข้ามาค่ะ นะ สนใจยังไงก็ทักหาน้ำหนึ่งได้นะคะ มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน มีบริการส่งรถสไลด์ให้ด้วยนะคะ แล้วรถเรานะคะ คันนี้ประวัติเช็คศูนย์ต่อศูนย์อยู่นะคะ ยังเป็นประวัติศูนย์อยู่นะ ประวัติศูนย์อยู่สนใจไงก็ทักมานะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนค่ะ จะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ